ไอ้นี่เราlà cậu bị năn nữa เห็นว่าไม่แม่ไม่เยอะกะแม่เอ้ยโยจ้องอจ้ำคนเดียวก็ไม่หลูอยู่นี่เลยครับว่าก้อยมึนตายเลยครับก้อย
เร็ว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 
โอ้
โป้ครับหลวงโป้ครับ
เป็นนั่งตะลุงคณะเล็กที่น้ำมาใจ
อร่อยจริงอ่ะ
แล้วดังมาก
รูปนี้นะผมออกแล้วนะครับตีอัน อ่านลืมอ่านไรเปียนะเออ
อ่านเริ่มอ่านเริ่ม
ตัดตึงออกเลย
โอ้อร่อยจริงจริงตุ้ม
อ่า ด่าแม่กัน
ด่าเมกันเลย
เออ
ที่หยัดแม่ตรงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกเรื่องเลย
นี่รูปทั้งผู้
รายการนั่งเบิ้ลพาทัวร์
ลูกเยรถเก่งครับ
โอ้
เนี่ยจบจะเร่งกันปนแล้วเลย
ไม่ได้จบ เว้นไว้
ไอ้นุ่งโจนติดมากันเลย
เอารถ
นี่ที่ตัวนี้ถ้าเคยเคยเห็นในก็ไอคิวก็อาจารย์
โอ
ตะวี
้ นี่เป็นรูปก็อาจารย์วี
อาจารย์วีเลยรุ่นนู้นเลย
เตียต้องก็รำดูราเรื่องไอ้กวักเวท
มัน
อ่า
เนี่ยผมมองมาไวมืออยู่ในประตองนู้นนะวะ
ตัวนี้เลยแต่ว่าก็รำรำถึงกี้เตกในเครื่อง <laughs> ถึงถอยลั่งลงคลอง
อ่ามัน มัน นี่รูปยกไปพี่นี่จริงใจไก่เอ็นนี่
นี่กับตัวนั่นนัด
นั่นนั่นแกว่าผมล่ะ
รูปนี้ อายุกับอายุนั่นนัด ก็เป็นผู้นานคงจังลาบ
กับอย่างเรา
ช่วยห้ามมากับรูปนี้
อ่าโรนกมาแล้ว
ไอ้ไม่หรอ
นี่รอยแตกอื่นแล้วนี่
ไอ้ทิศวินอะไรทิศวิน
เอ๊ะสิบเพจบวก
ปังปัง
เหล็กนู้นไม่ใช่ยกก้าได้ ตึงกับมันเป็นตีนปกตินี่ตึงหนังว่าวินมึงพาไปตัดตีที่ให้ต่ำก้าตีบได้เรา
อ๋อ
อ๋อ
วินก็ไปตัดให้ต่ำให้
แล้วเหล็กนู้นมันมันไม่ไม่ได้ยก
มาไม่ไม่ไอ้นี่ว่ายกยกอีตีบนี่
เลขกันนั่นเป็นเครื่องโนราเลยรูปลายรูปนั่งก็แต่ด้วย
วินก็ต่ำ อ่า มัน ร้อยเลย
หลังก็ยก
เออแต่ก็ไม่เหมือนอย่างนี้ต่ำมันมันต่ำไกลๆของมันเนี่ย
ครับต้นมาก็ว่ามันก็ไหนจังเนี่ย
ก็ในจังครับ
มันก็
ยกเป็นผมเลยก็เพื่อนมนุษย์มาวัด
นั่นเอง
อ่านี่โนราเตียง
เวลาเตียง
น้องโนราเตียงนี่ นี่เหมือน
ไม่จะรู้จังได้กันตัว
อ๋อ
น่าวะลุงก้อยนี่
เดี๋ยวว่าไอ้แก้วก็อาจจะรุ่งแล้วนะเออมันมันก็หลงก้อยหลงก้อย
มันมันลุงก้อยนี่ลุงก้อยก็ลุง ก้อยก็ตัด
ลุงไก่มือบง
มัน
อืมก้อย
อ่
ก้อยบง
มือบงโกบารมีอาจารย์
า
โอ้บัดติ้งมันนำกันหน้าไปปลานูตำรุนโคไม่รู้อยู่ไหน
รุ่งต้องไม่ก่อน เออมันมัน นี่ยังเลยเลยก็หลงก้อย
แต่พี่จะใจร่ำอยู่
อนุรักษ์ไปได้อนุรักษ์
รำเนี่ยหลัง
นั่นนะครับ
ไปได้
ตีช่วยตัวนี้มั่งตีตัวนู้นมั่งแล้วแต่
ครับ
มารองดูรากันลำตรงแน่นในนี้
นี่ นี่อะไรนี่นี่นี่แป้งนี่รูรามากิดนะครับ
มัน มันต้องแน่น
เนี่ยเช็คฮอต เช็คฮอต
เนี่ยอย่างลาบกัน
เช็คฮอต
เดี๋ยวที่นุ่งดูได้อย่างท่วงเลยเอาดูได้หมดก่อน
ดูราแก้วกันเลย
ไอ้ เลยดม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรูปตาแก้วของจังลาบแต่เด็กหน้าวันนี้ไหม
มันมัน
อืม
จะตรงนี้เลย
รูปรูปล็อกก็ยังเราพวกไม้เคยไม่รู้หน้าบุญวันนี้กันเลยวันนี้พี่ก็แก
เดินแต่เจ้าด้านจากขวา รอกขารองเจ้าเชื่อมดีวะ
โอ้จะจะตรงนี้เลย
ตรงนี้หมด
ไอ้กาวินเนี่ยเหมือนเหมือนราวิน
รูป แก้ว เออ
เลือก
แกตัดแบบแบบคนนั่งกล่าวดูเลย แกว่ากอบเตลง
นี่แต่ว่าพอเด้งมือดิ
ช่วยเลยมือเอง
คลิกนิ้วคลิก
ไม่แค่นี้มันแดงกว่ากันนะพี่ตัว
ครับอ่ามา
ไอ้นายผมรักแกมัน
แต่ว่าไอ้ไอ้รำนูราไปอาจารย์อาจารย์รง รำหน้าเล่นรำมือกัน
เออรำตรงเออ
แนมตรงมือ
ปัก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 ใหญ่
ตัวนี้รำไว้ก็ขายกันแล้ว
ครับดีดีเก้นถึงมันเบียว่าร้อยเก้นเด้ง
มันมัน ด้วย
นี่เราทำไม่ได้กับมือ
แต่ป้อมมันป้อมรักเราเป็นตัวปันนี้ดีว่าก็โตปอโตมันเทจ้า
โตมันกัน กัน
อ่าตัวนั้นเลยเดี๋ยวจะอบอ่าดูได้หมดก่อนเนี่ยอบ
อ่
นี่ป้อมไม้มาดิ
ได้
า
ตัวนี้
มันตัวนี้
นี่ลุงก้อยตัด
ตัวนี้ไม่รู้ก้อยเล็ก
ลุงก้อยลุงก้อย
เออตัวนี้
แต่เรียกกันโน่นน้อยตึงไหนนั่งก็ยอมมาตำตาโต้เปลี่ยนปากเนี่ย
เออว่าจ้าจอยเปลกๆที่จริงมันจะไอ้นู่นนวดไอ้นั่น
เออ เออมัน
มันมัน
ว่าอย่าใจมันจะได้พี่แล้วนุ่งก็ใจได้จงลั่งได้พี่
ปักเก่งทึ่ง
หนาดเลยนี่หนาด
มันมันมันนะ
หนาด
ด้วยครับด้วย
ช่วยห้ามลาครับ
ก็ยายรำเร็วก็ยายรำเร็วอือ
อ่า
ไหนถึงกระเทียนดูแลรำ
ไหนตึงมาแล้ว
อ่านี่จังลาครับจังลาโอ้นั่งงาม
ยังลาครับ นี่ก็เดินเด็กเหมือนกันแหละ
ก็ มันก็ไล่เพลนนะคงอย่างหลับแต่กระเจนพร้อมใจก็อีกเพลนนะ
ได้เป็น
มันมัน
มันจะเป็นเจ้าวนๆมา
ส่วนมาเกจะไม่ไก่ตาได้เคยนาทีอาจารย์พรหมเล่นนะ
ไม่ไก่ตานะ
แกจะให้เปลี่ยนไปจากนั้น
เปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยนไปยังครับ
ครับแล้วนุ่งต้อมมันจะหลำวบวบ
ไอ้นู่นจุดไล่นู่น
โอ
มัน้ คือแกจะไม่ทำก็ในในนั่ง
เอา
ปนั้นเนี่ยคือก็อนุรักษ์แล้วนะให้เป็นเอกลักษณ์
เอากินดี มัน
อ่านี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไรนี่
รูปตาเว่ครับ
อ่านี่ลาวเราอยากจะฟังเสียงลาวที่นี่ว่าเล่นหรือ เนี่ยผมหลังที่รูปเล็กๆเรายังไม่รู้
ตาเว่ตาเว่กันเล่นเจียงอิงกันแต่เด็กเล่น
อ๋อ ซึ่งมามาแต่ไหนวีรูปนี้
นั่น ตาเว่เป็นรูปเดิมกล้อง อ่าตาจัด
นั่งสัตว์
นั่งตรัด
อ๋อ
นั่งตรัดต่อโหนั่งตรัดก็เป็นอาจารย์ของนั่งป่วยไว้ลึก
อืม
นั่งตรัดกระดังเราไม่ขอนั้นถึงตาเว่นี่ก็บุญรับนี่
เราได้ยินแต่ชื่อแต่ว่ามันไม่ตั้ง
หยิกก้อยได้เฝ้าเด็กได้เลยตาเว่
โอ้การเล่นเชียงเราเนี่ย
แรงแจ้งแจ้งเราก็เหมือนต้นจามไปแล้วก็ต้นหมากก็แรงแจ้งมานั้นแล้ว เขาว่าจะมากับพือได้แดงกับพวกเราก็ใช้ไม้คือใช้ไม้มันเล็กแต่เรานั้น
อ๋อครับ
ตาเว่
นี่ครับเลยจัดๆกันไปเลยนะครับ
เนี่ยตาเว่เมืองตรัง
อ่านี่กับกงเมืองตรังเลย
ไอ้โก้ ว้าววัชชะ
ช่อง
เจ็บเจ็บฮอต
ช่องนี้มือบง
ให้ยาไว้ช่องลูละไว้ช่องลูละลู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 เบิ้งลูลังละให้ยานะลูลูลูเบิ้งลูเล็กลูลังลูใหญ่นะขึ้นมาอยู่ปลายไม้นี่เนอะว่าอย่างต้มมัน ให้ยา ว่าว่าชมไม่ไหวแล้วปลึ้งพลัดตรงนี้เลยเป็นสาบอยู่
นี่ช่องไงนะ
จองจอง
ช่องนี้มือบงนั่งโคนไหม
ไม่จ่ายไม่จ่าย
ว่า มันว่าเป็นของจริง
ไม่ใช่ช่องใครมูเตือนนั่น
ไม่จ่ายจองหลายเรื่อง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เกิดในบงแล้วมันเกิดกลางกลางบง
กลางบง ไอ้นู่นจองไหลรุ่นนู้นไอ้นี่ไม่
ปลวกหน่อย
เออจองไหลปลวก
เกล
อ้อมรุ่นนี่ปลวก
ก็
อ่าอินอิน
ก็รับ
อินแก้วนี่ก็
แก้ว
เกลก็รับ
มันกันเลย
ก็รถมังอย่างแต่อาจารย์ปล้นนะ
อ่า
เดิน
ไม่ปลอบีแกเล่นเรื่องก็อาจารย์โปลน
เกลก็รับ ร้อยบ้า
มาจากไหน
แต่ก็ตุ่มไปไล่เรื่องนะเบกหน้าเรื่องก็อาจารย์โปลน
ตุ่มตุ่ม
กับแต่ส่วนมากก็มาจำอยู่ก็ไม่ไม่กี่เรื่องอย่างนี้
ไม่กี่เรื่องนี่เราว่าแต่ถ้าเราเล่นอยู่เรื่อยมันก็นึกได้มาหมดเราเลย
ครับ ช่วยอ่านกับอินแก้วครับ
นี่ตัดตัวไม้อ่ะคนนี้ไม่ใหญ่
ตัวนี้ก็อาจารย์กันแล้วนี่ไม่ใช่เออ
รูปไปด้วย อาจารย์วี่ เออว่ารูปกายมากครับ
ไม่ใจรู้ว่ารู้ไปเลยนี่แกมาออกตีตี้นี่เวลาแกตับโบบาบาไปตีตี้อย่าก้าวเคยนี่
นี่ว่าตั้มเป็นวีราชได้นะ
ได้อะไร
รูปดำนี่
ไอเวทหน้าไม่แกเหยียบเลยนู้น
เวรา
รูป
จ้าว่า
แกนุดนุดตีตี
นุกไม่หลังที่รู้ก็เดี๋ยวตัดตังเต้นุกแกเอามาเดี๋ยวนี้
มัน แต่ว่าในเร่ง ตัวปั้น
อันนี้หลังที่ถ้ามาตาเป้งเราตัวเล็กๆแกเอาเที่ยวนี่ไม่อยากแกเล่นได้แกยิบไปเลย
โยมัน โยมันนั่งนั่งนั่งวิน นั่งลุงวิน
นี่รูปนี้ผมมาทำรูปล็อกลูกกูราผมเลยแต่เด็ก
อ๋อ
ลุงวอดลุงวอดอยู่ไกลนะลุงวอดเออ
อยู่เลยนะ
เออ
ส่งแล้ว เอง
ไม่รู้
จังเล็กจังเล็ก
อ๋อนี่จากเล็กใช่ไหมตัว
ไอ้นู้นเช็คจองใหญ่ๆนี่เช็คฮอตตัวนี้เช็คฮอต
เออ เอออย่างครับ
โอ้อย่างไอ้นี่หน้าแดง
นี่เช็คฮอตนะ นี่น้องเช็คจองนี่ไม่ใช่
หาดทุ่งเลย
ไอ้นี
จังจัง่
ไอ้นี่แหละมัน แบบนู้นเลยนะไอ้นี่กล้องไอ้นู้นเลยกล้องอยู่ไกลๆกล้อง นั่งอาเนาะ
ไอ้อ่าอ่าอายินปลุ่ม
อาทุราชนี่นะ เอออาก็ลกเก็บจมนี่กันเลยหน้าแดงเปลบกันแล้วก็ก็ก็จีนเลย
ครับเอาก็ชีนน่ะ ก็นั่งชีน
เออ
ก็กลางข้างบงมันคือกลางกลางบง
นั่นแหละกันแล้วตัวนี้ครับ
โอ้ราไม่แม่รุ่นจริง
โอ้ไม่หมดนี่กล้องจังนู้ลาวเลย
ไม่หมด
จังโนลาวออกมาจริง
ไหม จังนู้ลาว
เป็นแป้งแล้ว
เป็ก
อนุรักษ์
การนั่งอีกช่องยิงกันเข้าใจไหม
การการ การเราถือว่า
ก็มันเลย
เป็นเป็นหน้าเจียงตัวนั้นเนี่ยเป็นหน้าหน้ามุนนั้นเนี่ยหน้าขอบมันเนี่ย
มัน อันนั้นนามันเลย
อ่า อืมตัวนี้เกณฑ์ไม่เด้งแต่เลย
โอ้
ไม่แดงอยู่
นะนี่ยังรู้ร่างแล้วนี่จะปรับไม่ดูเล่
ไอ้ได้แล้ว
จะปรับไม่ดูเล่ก้าวก็มายก ตัวแรงเหนื่อย ตัวแรงเหนื่อย
โอ้กันนุ่นุ่ยผมไม่ก้อยเลย อาจจะโลกไปไม่รู้รากันเละอย่างนั้น
โอ้มีดูได้โอ
เริ่มไม่ร้อน้นะครับวันนี้
รูปล็อกรถมากันกี่ปนานเราไหวเล่นได้พี่เอ็นบ่นี้
ครับ
จำคือก็ไม่ได้กินไงปรับลำปรับลำปรับ หนุ่มปลื้ดครึ้ม
ดูได้เหนื่อย
รันง่าย
รู้ราเหนื่อย
ใช่ชุดน้ำพี่เนี่ย
อ๋อลูกปัดลูกที่ดูราแกจุ่มช่วย
ช่วยเลย
ช่วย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 จังไรด้วยนะ
เออ จังหลับ
จังรับจังรับ
จังไรอ๋อช่วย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 
อ่ามาตึงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ด้วยแล้ว อ่า
อ๋ออันนี้ตกอยู่ตกอยู่นี่
อ่านี่คือลิงก้าวลิงดำ
หนึ่งเก้าหนึ่งน้ำ
ไอ้วอก
วายอกช่วงไหนพี่
อุ้ยจอยอ่ะ
ช่วงโน่นเลยช่วงยง
ลิงก้าวลิงดำนี่
อุ้ยแต่กี่ดูจอยอ่ะ
อยู่ที่ ช่วง ช่วงบัลลิง
อืม
ได้เออวะ
ก็นกไหลด้วนก็ได้
แต่เด็กแต่เด็กก็ก็ก็นอกอยู่ที่ดู
ครับ
อ่า
ก็ก็อยู่ที่ถึงมันมันมันมีบทมีเรื่องเล่าอะไรกัน
ก็จวนคนนี่นะ
เออถึงอ่า ลิงดำนี่ไป ลิงก้าวนี่หลากไปกราบอยู่ที่
ถึงที่ออก
เออหรือที่ออกเลยเนี่ย
เอาหรือที่ตีตองรุ่งว่าคำอ๋อ
มัน ถึงพอมาพอมาทีหลังก็มาออกในช่วงเล่นเพลงก่อนยกไปทั่วนั่นแหละ
ครับ
อ่า
มาออกลิงเดี๋ยวก่อน
โอ้มาอกเต้นไอ้ไอ้นางโกนนั่น
ไม่หนังพรกันแหละแต่ออกออกอันนี้ช่วงนึงปล่อยนี่จบแล้วก็มาเป็นหนังพรลาว
โอ้นางโกน อืม โอ
ตัวไหลด้วนมา
นั่นแหละ
้
มันเลยมันมันร้อยเลยฮะถึง
นี่นี่นั่งสังกระจายใช่ไหมยุคแต่เด็กนั่งได้ที่ไปกิน
ใช่ใช่ มันเรา ไอ้เด็ก นั่งแก่ๆนั่งเฮ้ยจำมาไก่ได้หลายคนน้อยนะแต่ว่าไม่ใจกี่มีไม่ใจกี่มีเออไม่ไก่มีนะ
อืมนั่นเลยเราก็ไม่ไกล ครับ
โอ้
ลิงเก้าลิงดำ
แต่ว่าทุ่งกล้าเนี่ยก็ดีมากเลย
ดอนนี่ตาย เลยหลังเจ๊งก็ สิบแปดบวกกันพ่อมาโยนพ่อบวกเลย
ไม่มา ธรรมดากับศิลปิน
อ่า
อ่านี่แหละครับตัวนี้ปีกใจเล่นอยู่กันนะ
เล่นเล่น
เล่นอยากในตัวนี้กันโก้อีตายแล้วเล่นเอามาปีกเล่นไอ้กวาง
อืม ไม่จำมองงูน้องงูน้องงูอืม นายดูในน้องนะ มาบ้านเราเนี่ยที่จ้าตั้งปีจำเชิญก่อนนี้แรงน้อยบึงบึงเรา อืมพาวันดูสิ
โยมนาเบศชื่อพงตมากันนั่นที่ว่าตีตับเอกใจ
อ่าเออ มัน
นี่รูปนี้จังจังลาบมา
ไม่นี่รูปตัดกับปราณีนี่นั่นวะ
ใกล้ตัด
ไม่รู้กันพวกมัน
ไม่ใจดูอย่างไร
อืม นั่งปีชาแต่วันทิ้งแกแต่รูปนี้
ดูนี่
มันมันเนี่ย
เล่นอยากกับรูปนี้
เล่นยาวเป็นอย่างไร
อ่า
อ่าพูด
รูปพูน นี่น่าจะมาแต่สงขลาหรือโคน
ปลานุ่ม
ใกล้ๆคง
นี่น่าจะเป็นรูปจังทรุก
จังชุกหน้าแบบ
น่าว่า
ออกตรงนี้
อ่านี่ถ้าโอ้ก็อาจารย์วิจัยก็เล่นจอยอยู่ ตัวนี้เอาอยู่อยู่หก
ปับ ปับ โอ้ย
ช่วยกับช่วยวิจิตวิจิต นี่ตัวนี้น่าจะเป็นจากเอกนี่
งู
ไม่จ่าย
ใครตัดนี่
ตัวนี้ก็ได้มาจากไม่รู้พวกในแป้งอาจารย์หนึ่งอะไรเราอ่ะ
อ๋อ
ก็อาจารย์บี้อะ
ตัวนี้และนี่เพลงนี้และที่ว่าก็นิยมมัน
ใช่
แต่ว่านี่มันนานแล้วพวกเราไม่รู้ว่าตัว ไม่รู้ว่าเบอร์ดอย
โอ้ที่ก็มาตัดกันไม่วางนี้นะ
เออแต่อาจารย์ทักเขามาจากนี้แหละแต่ว่าเป็นหน้านี้ขึ้นมานะ
อ๋อ ครับครับครับ
แต่นี่มันรูปแต่เล็กนี่รูปโก้นี่
ครับ ก็มันตรงนี้นะแต่เบอร์นี้ก็มาเสริมเหมือนกัน
เออ มัน แต่นี่มันเป็นรูปที่ว่าตั้มมาเลยไม่ใจดีแต่เด้ยนี่
นี่ เลยเล็บ
เออรูปมาเล็กๆไอ้รูปนี้แต่ว่าไม่รู้ว่า
<laughs> เลี่ยมเป็นเลี่ยม
ไม่รู้ว่าแกเอาตัวนี้มาเป็นเพลนหรือว่าปั่นพื้นนะผมก็ไม่รู้แต่ว่าตัวนี้ก็น่าเหลือเหมือนกัน
ครับ แต่ช่วงมันช่วย
นั่น
ครับช่วงมันช่วยอกโจเลย
นี่ตัวนี้ได้มาจากเรือนพุ่มนี่
รู้ไปด้วย
ไม่รู้ติดอยู่ในแป้งแต่เล็กผมได้มา
เออ
ไม่รู้รู้ไปเลยไอ้ปลาบไม่แบบนี้
ไม่รู้
อืม
ก็ไม่ยายกับนั่นกับนั่นมันรอมยังเลยไกลๆนี่วิ่งเดี๋ยวเดิน
มัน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 
เออก็ไม่ยายกับนั่น
นี่แต่ว่าธุรกิจมันเลย
มัน
ไว้กันไว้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 
ถ้าหน้าว่าเราปลาบนี่ก็ทำนะแต่เล็กนั้นเปลี่ยนอยู่
ไม่รู้
ผมไม่มุก
อืม
เหมือนเด็กกันแต่ว่า
ไม่รูปล็อกนี่
อ่า
รูปปลาบนี่แต่ว่าคือวาดเปลี่ยนเปลี่ยนวาด
สรุปแล้วคือไม่รู้ที่มาที่ไปกับมันรูปนี้
ไม่ไหวเวลาออกเปลี่ยนเปลี่ยนมาได้ปีเดี๋ยวลืมกัน
มันนี่มัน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 นะ มัน
จะก้าวก้อยล่ะ
มันมันมันนะมันนะ
เออจริง
แต่ไม่เก่งนะ
จะก้าวก้อยแต่ว่าเจอมีร่างมาจากไหนแล้ว
ก็ต้องเล่นเสียงแบบนี้นะเนี่ย
ได้พี่
นี่รูไปดุกรูไปดุกกับจังลาบตัวนี้
อืม
ไอ้ดุก รูปนายดุก
ปากไม่ควิดจะเดียว
อืมไม่จับ
นี่ตอนตอนยัง
เล่นแต่รูปแป้งเผือนอยู่แป้งเองเดี๋ยวอ่อนป้าจะอยู่
นี่ตอนอย่างเมีย
ตีตีตีอัดที่เดียวนะครับตีตีพวกนี้ใต้ใต้ลงยังไม่ไม่ใจรูปเองนี่ไม่ป้าไปนี่
ไม่
นี่อย่างเมียกับเรยนี่เอาปากเย็นก็ได้เต็นเคย ตรงอันข้าวโปรมันโอ้ลวด
ไอ้ดิกแต่เด็กก็เล่งไม่ใช่มันเดี่ยมโยเดี่ยมโยเล่งหลับหลับหลับล่าอะไรใช่ไหมแต่เด็กเล่งงี้นี่
อ่า อ่า
ตัวลมอ่าไอ้ไรล่ะนี่นะ หนำมากเจ้จ้ากันเดี๋ยวแล้วเล่งแบบนั้นนี่เล่งแบบกับคนเราโทษมาเลยนะแต่เด็กเล่ง
อ๋อ
เออ
แบบนั้น
แต่ไม่ได้ปรึ๊ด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 
ไม่อันนั้นมาทีล่างนี่ตึงไอ้ที่ว่า
แอนมาแต่นาทิตย์ไม่
นาทิพย์เลยที่ว่าปลาปลาปลือปลมปลมปลาเปลแปลแปลแปล
แบบ ตึงผม
แต่ว่าไม่รู้นาทิพย์ได้ไปจากไหนยาเออปลือกัน
นั่งจันยา
จันยาเล่งมานานแล้วไหนยาไม่ใช่รู้กว้างแปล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 ปลืออยู่มานานเลย
อ๋อ แต่ก็นั่งนั่งเหยียดหน่วยแกจะมา
มัน
ดับ
เออ อืมลำมากลำบนจะแล้ว
สวัสดีครับคือผมนั่งเย็นหน่อย
แต่อาจารย์วีการเร่งมันถึงวีเร่งเดียวนะ
มัน คนเราลำมากนี่จ้าอืมตีตีนี่ด้วย
กับอยู่เมืองยักษ์ก็จะ
แต่ว่ารูปตัวตัว ตัวที่อาจารย์วีล็อกอยู่ก็อยู่ในแป้งก็อาจารย์ล็อก ตัวกออยู่อันเลยนะ
อ๋อ อ่าเดี๋ยวมีโอกาสได้เล่นกับเรา
ไอ้หัวเป็ดไม่ใช่หัววันนี้แล้วหัวเป็ดอ๋ออันเลยตัวอันเลย
ครับ
อ่านี่ตาเมืองครับอ่า
เมื่อจังลาบครับ
ตัวนี้ก็ไหวบอกเรืองไงนะ
จังลาบ
อืม
จังลาบจังลาบนี่มือไม่รู้มือมือแต่ทิ้งเลยอ่ะ
มือนี้จังลอบกับ ตี้เนี่ย อ่าก็ว่ามือ มือตาเมืองนี้ถ้าไม่ร้อยถึงเอามือตาเถียงนู้มาเร่นี่วันนี้ไปเร่นู้
ประจุมประชา
รับปอน นี่ก็ลิดแต่แล้วครับ ร้อยในอาจารย์เรากันนี้ ไม่ยึดกัน
เวลาว่าย
ตัดรูปไม่เป็นแต่ว่าลิ้นไม่ต้องเล่นซึ่ง
เออลิศ
พอว่าย
เออวายวันนั้นเรีย ไม่จำปลื้อมึงเจียวแป้งเดียวบอกผมว่าเออ
อะไรอยู่
เออ
รถที่ไหนไปรถ
โอ้เพลงนี้ช่วยนะ
เนี่ยมันนี่เนาะ
นี่ก็คงจังหลับนะ
จังลาวจังลาวตัวนี้
อืม
นี่มันทำใจว่าเพื่อหมายตับตันตันมันเนี่ยน่าเล่นนี่ได้ ผมว่า
เออครับ
อ่ะสวัสดีอันที่แรกมากัน อาจารย์วีกันเลย
เจียงเตานะเจียงขึ้นมุก
ว่าอืมครับอุ้มมันไอโตเนี่ยแล้วอาจารย์วีนี่ก้อนเบือนทำเรียงอันราหวานนะซึ่งปกติแล้วก็มาหนาติบมาเลยมา
ครับ
อ่า
อุ้มตอบ หนักน่วง นี่ตานิมกับตานิม
นี่ ไก่ตัดนี่ก็ไอ้เกลือ
จังวินกับจังวินตัด
อ๋อ จังวิ่งเนี่ย
อันนี้ในเป้งกงนั่งคงกว่านะ
กับ
การเล่งเล่งเป็นเรือเล่งเหนื่อยๆไหม
น่าสนใจมาก
เล่นเสียงเอียดปะนั้นเลย
นั่งมีใช่ไหมนี่
อ๋อ
นั่งมีไหมนี่
เล่นเสียงเอียดเหมือนกันเลย
ฮะ
นี่นั่งมีไหมปะนี่
ไม่ใหญ่
นั่งไงเลย
เล่นไม่ได้
ความลับ
คุมกล้องคุมกล้องไว้ก่อน
ก็ขอให้นายมาตรวจสอบ
เออ นานเลยนี่ ปนไปแล้วอายุความ
อ่า
น่านี่ในลำเซลกับ
จังเลยเหรอ
อึงอึงลำเซลจังลาบกับจัง
จังหลับ
จังเกียดจังลาบกันเลย
นี่รูปเล็กๆกันเลยเด็กนู้น
อึงลำเซลกับไม่ได้แกจะตัดไม่ให้เมื่อก็อาจารย์ปลอมไปเลย
ผมบอกผมบอกว่าอยู่แล้ว เออบอกว่ากัน
น่าสนใจกับดีน่าสนใจดกควร
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่
ไม่มีก้อยกันอยู่นะ
เอามา
ปุ่มได้มาน่วงแล้ว
ไม่ยาว
อยู่ในเดือน
เดี๋ยวข่อยบอกลั่งรายการว่าได้มาแต่ไหนไอ้ปันเนี้ย
ถึงยังเลยไหม
เออ
ยังอยู่ที่บ้านครับตอนนี้
อายไหม
ไม่ไอ
ไม่อายก็การรบเราก็เอาเต็มกันแล้ว
เดี๋ยวข่อยบอกลั่งรายการว่าปุ่มได้มาแต่ไหน แต่ลำกับแฟน
ไม่อายก็ไม่ว่าแต่ว่าเรื่องไอ้บาวันเตือน ไม่จะไม่แย่ง
อ่านี่รูปนี้สำคัญลาวอีกหนึ่งรูปที่อยู่ในแป้งนะครับเป็นฝีมือของไก่บิก
ก็อาจารย์ รุ่น
จะรู้หน่อยว่าไส้เป็นคนตัดเอง
แกตัดตีติ้งปีของแกนี่เล่าไอ้ไอ้นี่
นะครับ อ่า
เล่เคยนึก
ไม่รู้เบียดด้วยเดี๋ยวเก็บตัดเอานะ
อ่ะปลาก็ยังแหวตอก
ไอ้นู่นก็ยังซิว
ริ้ว
ซิวซิว
และโกนยังครบของแก
วันก่อนไปเลยแล้วในรายการเตกเป้งโกที่ไหนใจโป้ไปตั้ม
เลยอยู่เหมือนกันไหมกับที่แกทำ
ไม่รู้เลย ไอ้ไอ้ปุ่มล็อกไอ้ดิกอยู่ โยมมันคนหนังโยมไปว่า
<laughs>
แต่
ตอกว่านี่กี้
แต่ออกโจทุดยอดเลยนี่
รูดล็อกเลยนี่
เออครับ
อย่างเล็กอะ
แกจะตัดเองนะรูปรูปกล้องกล้องเกตส่วนหมาส่วนหมา
ตัดเอง แกวาดเอาเดี๋ยวเจ๊งนี่เทศนั่งยังแกวาดปกปกปกตัดให้
ครับ โอ้ครับมีบุญครับ <laughs> ได้อาจารย์รุ่นตัดให้
เออก็ ก็ว่าเร็วก็ดื้อดื้อดื้อว่าจะว่าดื้อดื้อดื้อ
มันมันมันจะมีโพลูกใช่ไหม
พอลูกเลย
อ่า
อันนี้
ไอ้ด้วย
อันนี้
ไม่
ไม่กด
โพลูกกันตัวนี้
อันนี้
ไอ้ด้วยไม่กดบันทึกตัวรับ
พอได้ลูกก็ได้ได้พี่แต่ว่าไม่นี่เป็น ตัวเด็กเลยอะเป็นบุงนก
ไอ้ด้วยแต่รับไม่กดบันทึกเสีย
บุงนกบุงน้อย เราเดียวกันยืนยืนยืนก็ก็เบียร์ยอดิ เออก็จะว่าเดียวเล่นกันเลย
อ๋อ
อ่า
กับอีกใจใจจะเด้งอยู่กันเนี่ย
มัน ออกตีตีกัน
อ่าในท้อง
ต้อง
จังลาบครับจังลาบ
โอ้จูรู้เนาะคงจังรับนะ
ช่วย
อืม
ช่วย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 
ตรง
คือ ดนแล้วตัวนี้ดน
นี่นี่นี่
หมายทับช่วยหมายทับช่วย
ตัวนี้เราตัวเด่นเข้าใจไหม
อาจจะมีการเล่นเพลงนี้นะอยู่ที่เลย
ไอ้นี้
อืม
เอาเด่นเราตัวผมไม่เข้าใจผม เล่นไม่กลายเป็นอะไรม้วนออกนานก็ไอ้ตอนเด็กอยู่
เบอร์เตโนกเตนูเมกับทิ้ง
เออไม่ไกลเล่นเลย แต่โต้กันเล่นเปลี่ยนในแนวอยู่นอนมันแต่เด็กเล่นเหมือนป๊อป
อ่าเนี่ยนี่มือตามเมืองตัวนู้นเดี๋ยว
เออมันมันเนี่ยอยู่นี่เนี่ย ก็กันก็
จังบุญลบ
อาจารย์หลอกก็กัน
เนี่ย นี่รูปนาคอนนะนี่ตรงเดียวมันก็นั่งเย็นนุยแต่เด็กเลย
อ่ารูปนาคอนมันมีโกเลยตึงอันอันนู้นหน่วยผมไม่เคยเลยไม่รู้อะผมไม่เอา
อ๋อ
แต่ตาตีนี่ผมรักเลยผมเอาไว้
เออ
ไกลๆเพลงที่นั่งเย็ดเล่นนั่นนะ
มันกลาย
มันแต่นั้นเลย
เออ
ไม่ใจรู้ว่าอย่างไรกันเจอจะที่ประตาด
ช่วยนี่
โอ
ไอ้นู่นมึงอย่างเล็กมึงมันต้องเข้าใจเรามั่งไอ้นู่น
้
จำได้ด้วย
คันว่าเจ้าก็ต้องพูดปนนั้นนู่น
บอมดมน้อยมัชดาบุตร
ด้วยผมรัก
คำทำนายของนสตราดามุส มึงควังเลยนะนู่น
เทวาในในคลิปของวินวินเทวาเล่นเบิดบานุหลอกัน
มันตัวนี้
รูปนี้ตัวนี้ด้วยวินเล่นเข้า
อ๋อ มันมันเป็นคนอยู่กันล่ะคุณก็เล่นไม่ก้าวนะคุณนี่ผมเราหลาเลยผมเล่นนี่ยังไม่ก้าว
ไม่เราโต๊ะกันเลย
ผมต้องเล่นนะนะที่ดูบล็อกติดกูเล่นอยู่เนาะตัวลุงนั้น
ครับ อ่านู่นุย
นี่จังไรครับ
จังลาบผมว่า
ไม่จ่ายครับ
จังมี
จังมีครับถูกต้อง
หลุดมีบุ่มชู้
ไม่จ่ายหน้านี้กันตอนนี้นี่ก็นัดหรือว่าชื่อตาเจ้าเนี่ยผู้ว่าจำได้ไหมจังไรถึงพอเล่ไม่จ่ายอย่าโก เหตุผลที่ไม่จ่ายก็ล่วงยาแล้วเลยลิตรใช่ไหม
เล็กละ อากาศจริง
อ่าการแต่พ้นนุตายตัวนี้เล่งก้าวกับเพียงผมเดียว
อ๋ออย่าอยู่ในดูเดี๋ยว
มันนายดูเลย
ดู
ที่น้องวินใจไป
ผม
เออมันอยู่แรกนายดูเลยปากกลั้นได้แกตันเม็ดนี่แกแตงเม็ดมุกได้แกลิบเม็ด
อ่า อ่า เดี๋ยวใจเล่เลยไม่จัดผมมันมันนั่นอยู่กับอ่านี่อ่าอ่าจัดแล้ว
มัน จริงๆแล้วกับเป็นอาจารย์วีนี่เด็กนวลไม่ใช่ดังยัง
ครับ
หน้าตรงนู้นใหญ่ไหม
ชั่วโมงเลย
เออไม่ไม่ใช่เหมือนกับกล้องอาจารย์รุ่งกันนะ
อาจารย์ ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
ครับ
เออนี่ก็กล้องปีมี่เด้
อ่ามาแล้วแล้วนึ่งตัวครับ
ไม่มี
ชุดน้องวินเลยเนี่ย
โอ้ปลาโกเนาะ
ที่น้องวินเลยเนี่ย
อะไรเจ๊เลย
อืม
แต่ตู้ นี่นี่จังหวัดตัดเหรอ
ปีมี่
โอ้นั่งมีบุ้มชู้นี่นะ
ปีมี่ปีมี่
ตัวนี้ก็หนังเล่งแล้ววันนั้นว่ากี่ปีได้ปีมี่ปีมี่ว่าก็
โอ้
แกแกทำที่ปีนะว่าที่แกตัด
โอ้
เด็กยุคแรกๆนู่นแกตัดได้นี่
อายุ ครับยาวนัดดิผมรักหนุ่มป้าดิ
อ๋อมัน
คลั่งเลยสุดยอดเลยครับ
ป้านั่นดี ป้าก็ ป้าอมมาแล้วนี่เดี๋ยวป้าได้
ครับ
อืม
ดูกับความคลั่ง
อันนี้ตัวนี้ตากระปูผม
เออ เออตาจำตาจำ
นี่นี่นี่ตากระปูแปลว่าอะไรก็บนไว้ได้พอก็บนแต่ช้ำตัว
อ่า ใกล้ตัดตัวนี้
วิน
นี้น่าจังวิน
อ๋อ
ตัวก็บนไว้ได้พอผมมันน่าก็บนแต่ช้ำรับน้ำเดียมครับทำไมนั้น นี่ตาปู
ตาจ้ามนี่นั่งได้ใจแต่เด็ก
ตาเดียม
นั่งเดียม
ตัวเดียม นั่งเดียม
นั่งเดียมเมืองตรัง
ช่วย
รูปล็อกผมแต่ละตัวนั่นก็ คนที่ว่าจบไม้คนแรกก็ตากูไม้ก็ปตันปล่อยอะไร แกพึ่งว่านาปาไปบึง
แต่พอตันปล่อยหน้าล่าแก
โอเควัดนา
ตอนนาลาแก
เป็นนั่ง
ลา
เป็นนั่งก่อน
แกเป็นนั่งกันเนี่ย
แกอยู่ก็ยี่กันเลย
ครับ
ตึงงั้นเลยอ่าบอกผมมาตั้งแกก็คว้าทุกคืนเลยหลังที่แกต่ำขอบลุ่นมั่ง ตึงบอกว่า <coughs> ก็รับรุงเรกแกเลยทำพิธีบึกรุงบึกไรให้ยืนรูปให้ผม
ครับ
คือตั้งปลาเลยแต่ว่าเราอย่างเด็กกันนะ คือก็รับเร็วล่ะนั่นแหละแกทำให้ก่อนเพื่อน
อ๋อ
ตาก็ได้แกเหนื่อยแบบเป็นทั้งคีดเป็นนุ่งพึ่งมา
ครับ
โอ้หัวเต้าเลย
ครับ
ตาตอนวันนั้นเลย
เหมือนรูปเหมือนไรนี่พอเราได้มาแล้วตรงเบิกตาเบิกเนตร
เบิกเบิกดีดเบิกได้ถ้าไม่งั้นมันมันไม่ชีวิตเลย
อ่าครับนี่ ครับตามชุบชีวิต
โรเต้นกับโรเต้นก็ก็ไม่ได้กิน
จุบ ก็ไม่ได้กินต้องเบิกปากเบิกหูเบิกจิตเบิกใจเบิกกรอบเติมดินน้ำลมไฟตาที่ได้หมดแบบนั้น
ครับ อ่า ครับนี่ในความสำคัญ
มันหัวปลาอะไร
เหมือนกัน
ครับ
เบิกปลาพุทธรูปก็ต้องเบิกดีดเป็นหนึ่ง
ครับ
มามาเดี๋ยวจับเดี๋ยวบอนี่
รูป
เออ
ไอ้ก่อเอ้ย
แวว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 
มึงไตปือกินตอม
ก็อาจารย์รุ่งเงี้ยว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 
เงี้ยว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 
มึงไตปือหลักตอมเข้าใจจัดเกี้ยวคนกู
ไม่ใช่พี่เจมส์นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอเจมไอไอเจมแต่เล็กไปจำการอยู่เปลี้ยวเส้นติ๊กเจ๊
อยู่โยมไหมหรือ
ส่วนมากเพลงนี้นะครับจะอยู่กันตุกเป้งเหมือนกันนะครับตำใจนั่งไรส่วนมากจะจะจะนิยมเพลงนี้
ช่วยในปู่เจ้า ก็ว่าพี่พี่พี่แต่จริงพี่กับมันช่วยในรูปนั่งลงในเราว่ามันช่วยในเป็นแบบ
ไอ้นี่ไม่ใช่พี่หรอก
ปู่เจ้า
มันเป็นปู่เจ้าลูก
เคี้ยวนะ
เป็นเป็นปู่เจ้า
ผู้เจ้า
ดีตัวดี นี่กับปลายพี่ปอหมด
ตัวนี้ก็มันแหละปอมอดอะไรกันเลยนี่ตัวนี้
ได้เป็น ได้ทำเป็นในบุญยังนั่ง
อ๋อ
เอ
ทิพย์
นั่งทิพย์มาทำนายบุญยัง
อ ปอมอดแต่ว่านั่งทุ่มคิดกาแต่เรกาบีกินตัวนี้
ครับ ซึ่งเพลงนี้ถือว่าโด่งดังกัน
ดังดังดัง
เพราะว่าเมื่อนี้ถูกแป้งเลยที่อยู่กันตอนนี้
ต้องยอมรับกันเลยนี่
ดังไปดังในนั่งนั่งทิพย์ไปเลยให้บุญยัง
มันเลยตามบุญยัง
ส่วนมากจะไปดังในนั่งดัง ก็จะบอกก็เอ็นอยู่นั่นในเป็น
เออ ก็เห็นทุกวัด
นายบุญยัง
ก็เอ็นอยู่มากอะ
นายบุญยังครับ
แต่จริงไม่มันจะคนเปือนนี่
ด้วยแล้ว
ไหววะ
รวยเลย
ไหววะ
พอช่วยตึ้งข้าวตรงทันที
ได้การอุ่นไหมวันนี้
การุณ
กลับมาเต็ม
จริงๆแล้วตัวนี้นะลุงเป็นแล้วนี่
ลุงเป็นตันนี่
ตีได้ตัดรู้ไหมเลย เศษนั่งมันโยบันนี้อยู่แล้วนี่นี่มันโยไกลๆนี่มา
ถึงแต่ก้ม
มาเดี๋ยววาดไรเอานี่
โอ้
แต่เนี่ยมันมันว่าวบันนี้อยู่แล้วนี่ตึงกับแกแควกแควกแควกเต้ตังเลยพวกหมอมาเดี๋ยวนี้
นั่งหลุมโลกมัน
นี่ อีกหนึ่งอีกหนึ่งโรมกับอ่ากล้องลุงเป็น
เออ มัน
โหนั่งปิ๊ก
อร่อย
มันเศษนั่งมันมันเป็นหลักหนากับแกลิ้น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 แหละพวกหมอมาเดี๋ยวนี้
ก็เล่มคำมัน
ก็มันเลยโยมเมื่อในการ์ตูนเรื่องอะไรได้แล้วไอ้ไอ้ที่ว่าการ์ตูนเด็กกันนะไอ้ไกลๆอย่าไอ้วอมั่งไรมั่งอย่าไกลฟรี
เออ ใช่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 มันจริง
ไม่เอามา
ไอ้ใหญ่ก้าวเคยนี่แรกนะ
ปัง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 ไอ้ร้อย
อืม นี่คง น่าว่าเขาหลงใกล้กันนะ
นัดว่า
มัน
แหละยืนจึงเคยหาค่าเลย
ยกข้ากัน
บอกว่า
ยกข้า
ไม้มันอีตูเลย เคยไม่เกลียวตอนนั้นนะเบา
ยกข้า
ดู สิบเอ็ดบวกวินนี่
สิบเอ็ดบวกนะครับไม่พลื้อครับเรา
ใจพื้น
ซาดกับชิ้นโค้งมันขู่กันอยู่เลย
มัน
นะครับ อ่ามันต้องมีครับรูปนี้
อ่อน อ๋อ
ร้อย
อ๋อ
คุณคุณหัวผมเล่นจากนี้แต่เด็กอ๋อ
โอ้ยยานี่เลย
เออ ต้องไปเรือ
คุณเบอร์เลยจากนี้ผมเล่นแต่เด็กครับ
ลงอ่ะดิเก็บลงอ่ะดิ
นี่นี่มันต้องใช้ไม้ลุยเลยนะตรงนั้น
ใช่ไหมเลยแต่เด็ก
ลงอ่ะดิเก็บ
นั่นนั้นไม่ไม่เต็งเลยแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ลงอ่ะเก็บลง อ่ะบายอ่ะ ว้าว
เล่นจากนี้
มันนั่งไรที่ตรงกลางที่เขาใจรูปนี้ก็จะตัดเป็นเป็นจดเป็นจดไปเลยไม่ได้เปลี่ยน
โอ้โห
จุกกิมไม่รู้
อ่าครับ
ว้าวลูกชาติฟังว้าว
ใจดูบอกแต่ใจดี
กับใจดี
ใจแข็งโง่ร้อย
นี่คือเทคนิคไหนนั่งตรงเล่นรูปปิ้นนะครับถึงจะใจรูปนี้ได้
มัน มันใจไม่เป็นเพราะ
ครับ
มันมันป่าราราหมด
ครับมัน
อ๋อนี่ยังล่องอยู่เลยกับรูปอย่างนั้นในพุทธเกต
เออจากนั้นยังตัดพูดไปแล้ว
โอ
พุทธเกตพุทธเกต
้
ด้วยกับด้วย
เป็นอะไรล่ะนี่
พุทธเกต
กุดแกะ
อ่าติดต่อไปกับรูปเบตเตเล็ตกับ อ่าหนุมาน
นั่นนู้นไม่รู้จังไหนกัน
โอ้
หนุมาน
นี่นานนัดเลยนี่
นั่นนั่นนั่นย้วยแป้งอาจารย์หลอผมก็ไม่ได้เว้ย
โอ้
ยุคจังกับก็เป็นได้นี่
ไม่รู้นั่นเร่งเลยวะ
เพื่อเพื่อเคยเห็นเมาเมาเลย
เออ
อาจจะเป็นโค้งจังคัดนะครับ
ขอให้ ขอให้แม่นนี่
ไม่รู้กันนะ
อ่า
อ่านี่เลยรูปร่างแต่เล็กครับ
อันนี้ดูไป
นี่รูปตาปุ่น
ไม่จ่าย
ไม่ใช่
อืม
มุกยาววัน
ไม่จ่ายก็ยาอะไรต้องจ้างเลย
อ๋อ
อืม
ผมเคยตัวนี้ได้มั้ย
ไม่รู้ของเคยแล้ว เป็นรูปแป้งเอียดเลยเนี่ยรูปนัดนู่นเลยรูปตรงจางนี่กี่โยบยักษ์
ชื่อตรงช้าง
ก็อยากตรงจาง
เออ
มุกย่อยอยู่แล้วเนี่ย
อ่ารูปพระพุทธรูป
ตรงจางอยู่กับยักษ์ อันนี้ก็จางนู่นกันเลยนะ
พุทธเจ้า
จางที่ว่าเรานึกไม่ออกว่าจางไรกันนี่
หน้าบา
อันนี้นอกเดียว
สวยงามนะครับ
อ่านี่รูปจังลาเต้เลยกับตัวนี้
อันนี้มันเลย
เอ็นบอยในเรื่องอาจารย์ปลอม
อีเดือน อีเดือนมั่งอีออยมั่งนี่เลยนี่โอ้ย
โอ้ย
อีตัวนี้แต่ก็ต้านอยู่กับไอ้นู้น เล่มตัว
อ้อยลาก่อนนะคะแม่ อ้อยไปแล้วค่ะ
จับเต็มเลย
อ้อย นี่เลย
เฮ้ยไม่ตัดมาเด็กมึงกว่าเด็กกว่าจะกว่าได้
มันยังกองงูอยู่นี่แหละแปลก
มันยังไม่ไปไหนเนี่ย
ไปไหน
ช่วยกัน
นี่รูปนางเบิ้ลครับ
เออมันนะ ไอ้อันนี้ตาได้อยากก่อเนี่ยไม่อยากได้ตาได้อยากก่อก่อนลืม
รูปเบ็ดเล็ดเตียงรูปเบ็ดเล็ดแล้วนี่ครับ
ไม่ถึงขนาดนั้น
นี่เด็กยืนเคยเล่น
อ่าหมด
เนี่ยเลยนี่
ดูหูจางกลับมา ตัวละคู่อันนี้กระจายได้ทุกเรื่องกระจายได้ทุกเรื่องไอ้พวกนี้
ตายอ่อนตายอ่อนครับ ต่อไปก็รูปเบ็ดเล็ดได้ตัดมาได้แล้วครับไม่ต้องเรียกกันเนี่ย
เบ็ดเล็ด อ่าครับ
บัวจอบัวปลา ไม่แล้วเดี๋ยว อ่านี่ยังยังหัวยักษ์ครับ
อ่า
อย่างนี้ก็นานนะครับ
อย่างนี้ก็เรื่องแก่พิมพ์
แกพิมพ์ครับ
แก่พิมพ์
ว่าอยากเล่นบล็อกตกลงมานะทำไมเจ้าจังหวะเปลี่ยนคือไม่แน่ใจ
กาวินก็คือนั้นเขาเล่นก็ไม่ได้ปลาว่าอยากคนชิกใบพลูไหม
เด็ดพลูเด็ดใบพลู
อ๋อ
จริงๆครับตื้อว่าตื้อว่าไม่แต่
อ่าครับวันนี้เราก็ได้ ชมได้ดูนะครับอ่ารูปช่วยๆนะครับ
อย่างมามาอันอย่างไร
มาจากที่เราซื้อไม่พบ
เออเหมือนกัน
อ้าวนะครับวันนี้เราก็ได้ชุ่มรูปช่วยๆกับมามนะครับที่พีกไม่เคยได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนในรายการแล้วนะครับถือว่า ใครอยากได้เพลงก็เก็บเอาเองนะครับอ่าตอนนี้ก็ถือว่า เราก็ได้มาทำรายการให้ตามแฟนๆเขาเสนอแนะกันมาแล้วนะครับผมจะต้องขอขอบพระคุณพี่เอกนะครับพร้อมโดยนั่งตุงลูกตุงสิ้นนะครับวันนี้เราก็มารวมรายการนะครับรายการหนังเบิ้ลพาทัวร์นะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด
กับผม
subscribe นะครับเราจะได้ชมรายการดีๆจากช่องตะลุงบันเทิง Channel นะครับวันนี้ผมพร้อมโดยพี่เอกและก็นั่งตุงนะครับกล่าวคำขอบคุณทุกคนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับเราจะไปเตะแป้งกันตีบ้านนั่งในเราติดตามชมตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ